คนดีชุดขาวของโรงพยาบาลลำปาง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีใครกันบ้างนะ เดี๋ยวนี้องค์กรไหนๆเขาก็ชื่นชมคนดี คนซื่อสัตย์สุจริต คนมีเมตตากรุณา และมีน้ำใจช่วยเหลือ มาชมผลงานกันครับ คุณอมรศักดิ์ทัศนภาพ เก็บโทรศัพท์มือถือของผู้รับบริการได้บริเวณโรงอาหารสวัสดิการ อาคารโภชนศาสตร์ และได้ส่งคืนเจ้าของเป็นที่เรียบร้อย นายแพทย์อภิศักดิ์สุนทรพันธ์ ญาติผู้ป่วยมีความประทับใจการให้บริการ ดูแลเอาใจใส่ในการรักษาพยาบาล ผู้ป่วยเป็นอย่างดีเยี่ยมจนวาระสุดท้ายของชีวิต ขอแสดงความชื่นชมครับ คุณนิรมนสุวรรณรัตน์กับคุณเบญจวรรณม่านสืบ ญาติผู้ป่วยมีความประทับใจการให้บริการและดูแลเอาใจใส่ได้มาขอบคุณครับ คุณกล่อมจิตต้นมณี คุณภาวินีวันทอง คุณสุพิชชาหานกล้า หลังจากพบว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ล้มหมดสติ ก็เข้าช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว ชื่นชมครับ คุณประยูนมิ่งมิตรวัน เก็บกระเป๋าสตางค์ของผู้รับบริการได้ ที่ชั้นหนึ่งของอาคารก็ได้นำส่งเป็นที่เรียบร้อย คุณบัวแก้วสุขขวดเป็นจิตอาสาประจำจุดคัดกรอง ได้เก็บโทรศัพท์มือถือของผู้รับบริการได้ที่บริเวณชั้นหนึ่งก็นำคืนเป็นที่เรียบร้อยครับ
ขอแสดงความชื่นชมทุกท่านครับ